สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเอง รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat เมนูง่ายๆของเราในวันนี้ก็คือ เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา ซึ่งให้พลังงานกับร่างกายทั้งหมด หกร้อยสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ ร่างกายของแต่ละคนต้องการพลังงานที่แตกต่างกัน ยังไงก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกันด้วยนะคะ รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ปีกไก่ค่ะ จะใช้ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะ แล้วก็น้ำปลา พริกไทยเล็กน้อยค่ะ เราก็มาเริ่มหมักกันเลยนะคะ ก็เอาปีกไก่ของเรานะคะ ลงไปในชามผสม แล้วก็เติมน้ำปลาไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็พักทิ้งไว้สักครู่เพื่อเป็นการหมักของเขาค่ะ แล้วจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาลงไปทอดในน้ำมันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ปีกไก่ของเราเนี่ย เราไม่ได้ใส่น้ำตาล ฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะไหม้ก็คือว่าเราเปิดไฟแรงเกินไป แล้วก็ไม่มีวัตถุดิบอื่นๆ เช่นสามเกลอเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้ แล้วก็สีสันเนี่ยเห็นไหม ดูน่ารับประทานมากเลย ใช้เวลาในการทอดเนี่ยไม่นานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยเราก็ตักพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลย อันนี้ก็จะพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเนี่ย มันก็จะแห้งๆนะคะ หรือแบบคนก็ชอบฉ่ำเนื้อเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องทอดให้มันกรอบมากก็ได้ แล้วเราก็ตกแต่งสักเล็กน้อยด้วยผักชีค่ะ เราก็เอาไปทานคู่กับน้ำซอส ซอสพริกต่างๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ